มีคำถามไหมมีคำถามไหม เรื่องที่สองจะสอนคำนี้เนาะอันนี้คือเรื่องที่ศูนย์เมื่อกี้อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่หนึ่งอยากจะให้รู้จักคำนี้เลย Financial Freedom Financial Freedom ใครเคยได้ยินคำนี้มั่ง ลองแปลเป็นไทยดิ
อิสรภาพทางการเงิน
เออ ใช่ แปลเป็นไทยมันแปลว่าอิสรภาพทางการเงิน ใช่ แปลว่าอะไรลูก อิสรภาพทางการเงินมัน เนื้อเรื่องมันจะต่อเนื่องกันมานะอิสรภาพทางการเงินนะ คืออิสรภาพทางการเงินจริงๆอ่ะมันจะต้องมาตรงนี้ลูก มันจะต้องมาตอนปี60เป็นต้นไป เพราะช่วงนี้ยังไงเสียเราก็ต้องหาเงินใช้เงินหาเงินใช้เงินหาเงินใช้เงินแต่พอช่วง60ปีขึ้นไปอ่ะ การหาเงินอ่ะด้วยอายุอ่ะมันก็หายากละถูกไหม มันจะเหลือมันจะเป็นช่วงการใช้เงินแล้ว เป็นหลักเลย ถูกไหมอันนี้มันจะมีเงินเข้าเงินออกเงินเข้าเงินออกเงินเข้าเงินออกแต่ช่วง60ปีเป็นต้นไปอ่ะมันจะเป็นช่วงเงินออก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  เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องการให้เราสามารถที่ไปถึงอายุ60ปีแล้วเรามีอิสรภาพทางการเงินได้แปลว่าเราจะต้องเก็บ ต้นทุนเราไว้ก่อน ใช่ไหม เพื่อที่เราจะไปใช้ตอนอายุ60ปีหลังจากนี้เป็นต้นไปได้ ถูกป่ะ สมมุตินะ สมมุติว่าเราอยากจะตายปีที่เท่าไหร่ ปกติคนไทยอายุเฉลี่ยอายุขัยเท่าไหร่รู้ไหม
80มั้ง
ประมาณ80อะแล้วมันจะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวิทยาการทางการแพทย์มันดีขึ้นเรื่อยๆอายุเฉลี่ยของคนไทยก็83 85ถูกป่ะ83 85แปลว่าอะไรแปลว่าตรงเนี้ย สมมุตินะเอาตัวเลขง่ายๆเนาะ85 85ปีแปลว่าช่วงเนี้ย25ปีนะ ที่เราจะไม่มีรายรับแล้วนะแต่เรามีรายจ่ายนะ รายจ่ายตรงเนี้ยแปลว่าตรงเนี้ยมันจะไม่มีเงินเข้าแล้วใช่ไหม ตรงเนี้ยมันยังมีเงินเข้า และมีเงินออกใช่ไหม อันนี้ยังมีเข้า ออก เงินนะอันนี้พูดถึงเงินก่อนเนาะ เงินหรือรายรับก็แล้วแต่นะ แต่ตรงนี้มันจะมีแต่ออกแล้วนะ เพราะว่าเข้าเนี่ยมันยากละ มันจะไม่มีแล้ว ถ้ายิ่งไปทำงานบริษัทอ่ะหรือไปทำงานราชการเนี่ยคำว่า60ปีเขาเรียกเกษียณอายุเขาก็เชิญออก ไปพักผ่อนได้แล้ว แปลว่าเงินตรงนี้ครับที่เราเก็บไว้เนี่ย งั้นถ้าเกิดเราเอาเงินเข้าอ่ะน้อยกว่าเงินออกเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่ช่วงเนี้ย ถ้าเงินเข้า มากกว่าเงินออกดีไหมดีโอเคเงินเข้ามากกว่าเงินออกดีแต่ถ้าเกิดเงินออกมากกว่าเงินเข้าเกิดอะไรขึ้น ไปถึงตรงนี้ ทำไงอ่ะ กินแกบ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วใช่ไหมอย่างนี้ง่ายๆเลยเรียนง่ายๆเพราะฉะนั้น การที่เราจะมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากการวางแผนทางการเงินครับ ต้องวางแผนทางการเงินเพราะถ้าเราไม่มีการวางแผน เราไม่รู้เลยว่าเขาเรียก สุขภาพการเงินเราเป็นยังไงอันนี้คือสุขภาพตัวใช่ไหมเรายังไปตรวจสุขภาพอย่างพวกรุ่นพวกเราเนี้ยรุ่นคนสูงวัยเขาต้องตรวจปีละครั้งเพื่อจะไปดูว่าเลือดเป็นยังไงไขมันพอกตับไหม หัวใจม้ามตับปอดเป็นยังไงนี่คือสุขภาพคน แต่อันเนี้ยเราจะต้องมีการวัดผลเรื่องสุขภาพทางการเงินด้วย เพราะฉะนั้นแต่ก่อนที่เราจะวัดสุขภาพมันต้องมีการวางแผนอีก เช่นสมมติว่าแบมอยากจะได้โน้ตบุ๊กหนึ่งตัวป้าสมมติ ราคา 35,000 บาท ทุกวันนี้แบมทำไง
ขอป๊า
เอาของจริงดิ
ขอป๊าป๊า
ขอเห็นไหมมันง่ายเกินไป แสดงว่าแบมยังไม่ได้เกิดการวางแผนทางการเงินอันนี้เป็นตัวอย่างให้ฟังจะได้เห็นว่ามีตัวอย่างของจริงกับสิ่งที่ควรจะเป็นด้วยอ่ะรวงข้าวอยากได้อะไรใน4 ปีข้างหน้าหลังจากเรียนจบปริญญาตรีอ่ะ5 ปีอ่ะ อะไรก็ได้ไม่มีผิดถูกอยู่แล้วเราคุยกันสบายๆ เฮ้ยไม่อยากได้อะไรเลยเลย
ปัจจุบันไม่มีอะไรเสียก็ใช้มันไป
อ๋อ ไม่สิมันเป็นความแบบ
หรืออยากไปไหนหรือเปล่า
เออ รวงข้าวอยากไปอังกฤษอย่างนี้ถือว่าคือความอยากได้
ความใฝ่ฝันอะไรเงี้ย
รวงข้าวรู้ไหมว่าถ้าจะไปอังกฤษต้องใช้งบประมาณในการ เดินทางเท่าไหร่
ไม่ใช่
อ่ะสมมติตัวอย่าง150,000 บาท สมมติ แล้ววันนี้รวงข้าวมีตังกี่บาท ก็ต้องย้อนไปอย่างนี้ อ่ะสมมติวันนี้รวงข้าวมีเงินอยู่ศูนย์ง่ายๆเลย รวงข้าววางแผนอนาคตว่าเฮ้ยฉันจะต้องไปอังกฤษให้ได้เพราะว่าฉันอยากจะไปดูสถานีรถไฟแฮร์รี่พอตเตอร์ อันนี้คือความอยากไง ไม่ผิดมันเป็นเรื่องธรรมดา ถูกไหมแต่เราต้องวางแผนทางมันเริ่มมาแล้วเห็นไหม สมมุติว่าหลวงข้าวบอกว่าเฮ้ยอีก4 ปีข้างหน้าฉันจะไปอังกฤษโดยที่ไม่ต้องขอเงินแม่ มันจะเกิดอะไรขึ้น ทุกวันเนี้ยรวงข้าวได้เงินมาจากไหนเนี่ยบางส่วนเนี่ยแม่ก็เติมมาให้ถูกปะล่ะ เนี่ยบางส่วนแม่ก็เติมมาให้อย่างเงี้ย รวงข้าวก็ต้องรู้จักเก็บ นะต้องเริ่มเก็บแล้วนะ ใช่ไหม เช่นบอกว่าอีก5 ปีข้างหน้า12 5 60ผมสมมุติตัวเลขง่ายๆ12 5 60แปลว่า60เดือนข้างหน้านะรวงข้าวจะไปอังกฤษให้ได้เว้ย60เดือนข้างหน้าใช้เงิน 150,000 บาท ถามว่าวันนี้รวงข้าวต้อง เก็บเงิน เดือนละกี่บาทอ้าวเร็วกดเครื่องคิดเลข เร็วเร็วเร็วมีให้เก็บเนี่ยทำเวิร์กช็อปกันหน่อยมันจะได้ไม่เบื่อ เดี๋ยวจะมาคำใหม่อีก กดเร็วๆ กูเตรียมรอ หัวข้อถัดไปแล้ว ได้ตัวเลขยัง 150,000 บาทหาร60โอ้ยง่ายไป
2,500เอ๊ะ อืม เออ อืม
อะไร
2,500
2,500 บาท ต่อเดือน ทั้งหมด60เดือนโอ้โหทำได้ไหมวะเนี่ย หลวงข้าวบอกโอ้ยกูตาย ยากไหม ทุกวันนี้หลวงข้าวได้เงินถึง 2,500 บาทต่อเดือนจากแม่ไหม ไม่ถึงแล้วทำยังไงจะให้ถึงอ่ะนี่ไงเรื่องเป็นที่มาที่เราจะต้องวางแผนทางการเงินแหละ เช่นหลวงข้าวอยากจะบอกแม่ทุกวันนี้ แม่ให้ทำอะไร หรือว่าหลวงข้าวอยากจะไปทำหาเงินพิเศษไปเป็นพนักงาน พิซซ่าฮัท สมมติแต่สมัยก่อนตอนเรียนกูคิดนะ เฮ้ยพิซซ่าฮัทให้เงินวันละเท่าไหร่สมมติ100 บาท100 บาทคูณ30วันซึ่งเป็นไปไม่ได้เราทำงาน30วันไม่ได้ สัก22วันได้ 2,200 บาท เกือบได้แล้วนะ แม่เกือบได้แล้วนะ หรือถ้ามันไม่ได้จริงๆเอาไปทำอะไรช่วยแม่ขายขนมแม่ เดี๋ยวรวงข้าวช่วยขายขนมแต่ว่ารวงข้าวขอค่าแรงทุกอย่างมันไม่มีอะไรฟรีอยู่แล้วใช่ไหม no free lunch เคยได้ยินคำนี้ไหม ไม่มีอาหารเที่ยงฟรีๆในโลกใบนี้ รวงข้าวบอกว่าขอชิ้นละบาท ดีลไหมดีล สมมติแม่โอเคก็โอเคถ้าแม่ไม่โอเคชิ้นละ50ตังค์อ่ะมันเริ่มมีการต่อรองกันแล้วเขาเรียก negotiate กัน ไหวไหมไม่ไหว30ตังค์ รวงข้าวจะได้รู้ว่าการหาเงินมาเป็นยังไง แล้วมันเป็นการหาเงินของตัวเองด้วย เพื่ออะไรครับเพื่อให้มันไปตรงตาม เป้าหมาย มาคำนี้แล้วนะเป้าหมาย get ไหมประเด็นนี้ get ไหม get นะ get นะขอตังค์ป้าอย่างเดียวเลย get นะ
อืม
ดีแล้วมาสองคนมันจะได้ยกตัวอย่างกันได้ อ่ะคำถามถัดไป เป้าหมายกับความฝันต่างกันยังไง ลองคิดดิ มันมีความหมาย เป้าหมายจริงๆอย่างเงี้ยตัวอย่างเนี้ยคือเป้าหมายนะ หินให้ว่าอันเนี้ยคือเป้าหมาย อันเนี้ยใช่ เป้าหมายแบบหนึ่งเป้าหมายคืออะไร อยากไปอังกฤษ ภายใน5ปีนี้ ด้วยเงิน 150,000 บาทอันนี้สมมุติ แต่ว่าใกล้เคียงแหละ อ่ะ อันนี้หินให้ว่าอันนี้คือเป้าหมาย แต่ความกับความฝันน่ะคืออะไรฝันว่าเฮ้ย เคยฝันไหม เคยฝันไหมแบมฝันไหนลองบอกป้าดิฝันอะไรบ้าง จะไปเล่นสเก็ตหรืออะไร เล่นสเก็ตที่แบบขั้วโลกเหนืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม มีปะมีความฝันบ้างปะ คุยดิ เฮ้ย มันต้องคุยด้วยกันเว้ยต้องช่วยกัน ไม่งั้นคลาสมันไม่สนุก
อืม อยากซื้อทุกอย่างได้ในร้านนั้น
ซื้อทุกอย่างในร้านอะไรลูก
ไม่รู้ตอนนั้นอยู่ร้าน
ร้านขายของสักอย่างอยากซื้อทุกอย่าง
อืม